ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
กราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
สาธุสาธุ
อู้เขาคากิดีเนาะอาจารย์เด็กก็ได้
ครับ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 พ่อพ่อได้พ่อได้
พอได้มันบ่อาจารย์
เออ
ฝันดีตลอดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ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 
ส่วนมากฝันตองงวดนี่
ก็
เข้าตลอดบ่อาจารย์ส่วนมากเนาะ
เขาเขาแต่ว่ามีวันนี้แหละมันเขาฝันฝันโค้งสุดท้าย
งวดนี้เข้าโค้งสุดท้าย
ฝันสองคืน
สุเทียมันสิเข้าตองงวดเนาะ
เดี๋ยวนี้เขาต่อหมวดว่านี่ว่าฝันสองคืนสองคืนรอรอเลขสิออกคือ เออมันมันมันหลายอย่างเนาะถึงก็เจ้าขอห้าน้อยถึงก็เจ้าขอนั่นขอนี่แน่เนาะ มันก็เลยสับสน
มันหลายเลขบ่อาจารย์
มันหลายโพด
<laughs> อันละ
ว่า ปกติบ้านเลยหมู่เจ็ดนะ
อืม
บ้านเลขที่ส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 ิบหมู่เจ็ดผมมันลงว่าหมู่หก
อืม
ผมก็ว่า สี่สิบหมู่หกสี่สิบหมู่หมู่หกสี่ อันละก็
อืม
สี่ศูนย์ หกศูนย์สี่หกสี่ศูนย์นู่นสี่ละผมเบาเนาะอันว่า
ครับ
เออก็ เขียนใส่กับนั่นอยู่ อย่างนี้ละโตโตฟันเนี่ย
โอ้งวดที่ผ่านมาบ่อาจารย์เนี่ย
วันที่ผ่านมาเนี่ย เออ
อืมเลขเลขเลขนิมิตงวดที่ผ่านมาครับ
เออนี่นี่ เขาจะคนว่าเน้นตัวใดเน้นตัวดำผมมาเขาจะมาทายหลอดทุกท้าย
อืม
อาจารย์ที่เน้นตัวใดเน้นตัวดำผมบอกกันดิ
ครับเอา
เออ
ก็เข้าเข้าเข้าครับ
อืม
แต่ว่าเอาอาจารย์โทษครับ
ฝันว่าเขาเจ้าฟ้อนอยู่เต็มเฮี้ยนเต็มเต็มเต็มเฮี้ยนเต็มซ่านอยู่เต็มบ้านเดินบ้านเดินซองอยู่นะ
ครับ
เออ เขาเจ้ามวนไอ้น้ำมาเอื้อนว่าเขาเจ้าฟ้อนเต็มเฮี้ยนเต็มซ่านอยู่
มวนอยู่นี่ติ
เออมวนเขาเจ้ามวน เล่น ไปแม่เขาไปให้ท่านฝันน้ำเวียนเด้ฝันมือนั่นละ
อืม
มือหกศูนย์อันมือสี่ศูนย์หกอัน <laughs> เต็มเต็มมาหน่อยละ
ครับ
ฝันน้ำเวียนนั่นละเออ
ครับนี่แหละครับเลขฝัน
เออ
ทางแอดมิน
ได้ตัดบ่พ่อ
ทางแอดมินตัดให้เรียบร้อยครับ
โอ้
เขาครับ เดี๋ยวผมสิว่าโอ้ย
แมน
มีแต่เว้าบ่น้อได้ลงคลิปบ่น้อลงครับ ย้อนไปเบิ่งเอง
แน่แน่แน่
มาถ่ายทำวันที่ยี่สิบห้าครับ
เออ โยมพศได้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 ตัดอยู่บ่
ครับอันนี้มันมันมันมาตัดเอาเลขของน้องหมาน้องแมวแล้วก็เลขฝันก็ตัดอยู่ครับตอนสุดท้ายมาก็ตัดให้อยู่ครับ
เออ เออ แมน เออ รอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายก็ตัดให้อยู่
เออ
แต่ว่าบ่ได้เอามาตัวนั้นไอ้นั่นชุดนั่นก็ได้
แต่ว่าก็ ฝันฝันดีคักก็ดิ
งวดนี้บ่อาจารย์
งวดนี้ไหม เออ
นี่ แต่ว่ามือมือโค้งสุดท้ายนั้นบ่ได้ตัดให้ดอกแต่ว่า ก็เป็นหกหกศูนย์สี่นี่ครับ
เออหกศูนย์สี่อันละ
ครับ
เออ
ถือว่าฝันแม่นนะว่าอาจารย์วัดดงนาเพลิน
แม่นเออ ฝันว่าเขาเจ้ามาฟ้อนเต็มเฮียนเต็มซ่านอยู่ เออ กลับคืนมื้อเลขสิออกฝันว่ามีผู้เฒ่าอั่น มีผู้เฒ่าหลายๆคนเอา
ครับ
เอาขันเงินมาถวายเนาะ
แม่น
เอาขันเงินมาถวายก็ได้รับไปอยู่โอ้มีแต่เงิน แต่
โอ้ฝันคักฝันคักงวดสุดท้ายมันโค้งมือสุดท้ายเนาะครับ
เออ ว่าที่ตะวัน มือขึ้นขึ้นเลขเลขออกแล้วนั่น ฝันว่าจังซี่โยมพ่อ
มือได้ออกแล้วบ่อาจารย์
เออ ฝันว่ามันเป็นบันไดลงมาจากฟ้าพุ่นเนี่ย
อืม
คนหนุ่มนี่บัดนี่ พระเจ้าอุ้มขันอุ้มหยังลงมาน้ำเล่าบันไดเหลี่ยมยุบยับยุบยับอยู่ ประดับด้วยเพชรยมณีว่าหน่อยไป
ครับ
พระเจ้ายางลงมาบันไดลงมาจังซี่มันคือบ่ฟาดผมว่าพระเจ้ายางลงมา บันไดลงมาจากฟ้าบ่มีแขนบ่มีขาบ่ฟัดพอ
อืม
ข้ากันอุ้มหนูหลายยางอุ้มบาทอุ้มหยางลงมา อุ้มบนบาทอุ้มขันทองขันเงิน แล้วก็ประดับด้วยเพชรยมณีกันเหลี่ยมนุบนิบนุบนิบลงมาย่างคุยกันลงมาบักหลายเป็นแถว
ครับ
ฝันนั่นน่ะ ย่างลงมาฮอดวัดเขาเจ้าก็ไปย่างอ้อมโบสถ์ผมก็นั่งเบิ่งย่างอ้อมโบสถ์ห้วย คือมีแต่สูตรงามๆแท้อันเขาเจ้าสิไปไสมาไสน้อโซกันไปซั่นเนี่ย เขาเจ้าก็ได้เนาะเนี่ย สงสัยสิแม่นเทพอืม
ครับ
เขาเจ้าก็โซกันไปย่างไปเรื่อยๆ คุยกันไป มีตาผู้ใส่สุดเหลี่ยมยุ่มยับยุ่มยับยุ่มยางลงมาบัดนี้ ก็ประดับด้วยเพชรยมณีล่ะสุดเขาเจ้า มานั่ง อันเดิน
สุดก็ยังสุดหมอลำหมู่นี่บ่
เออ แต่ว่ามันนั่งง่ายก็หันน้ำมันนี่คือบ่มีกุดหลังนี่นี่พอเป็นแปลนโล่งๆไปเลยแหม
ครับ
เป็นแปลนโล่งๆเขาเจ้าก็นั่งเต็มเดินอยู่นี่ ป่านนี้ก็เลยถามเขาเจ้าเขาเจ้าก็เลยขันตั้งเลี้ยงกันไว้ ไปได้ถามเขาเจ้าโอ้พวกกัน โยมมาได้ไสน้อคือมาหลายๆคือมีแต่ผู้แต่งตัวงามๆแถวบ้านเนี่ยอาตมาบ่เคยเห็นว่าซั่นดอก บ่เห็นจักเที่ยเดะนี่ว่าซั่นดอกแต่งชุดงามปานนี้ว่าซั่นดอกประดับเพชรประดับเงินประดับ ทองว่าซั่นดอก
ครับ
อันพวกขน้อยอันพวกขน้อยมาอัน ลงมาแต่เทิงๆว่าซั่นมาแต่มาเทิงๆ เป็นเป็นนี่หยังเหรอลงมาหาอาตมาเนี่ยว่าซั่นดอกว่า เขาจะว่าเขาเจ้าเป็น เป็นนี่หยังก็เป็น เป็นพระอินทร์เป็นเป็นพระอินทร์เป็นเป็นพระอินทร์เป็นเทพแม่
ครับ
ว่าคนเท่านั้นได้เฒ่าที่พอเดี๋ยวนี้
คนบ่ทันเฒ่าติครับ
บ่ คนบ่ทันได้เฒ่า เป็นคนหนุ่มคนหยังอยู่แต่ว่ามีแต่ผู้สูงสูงขาวๆงาม บ้านนี้เขาเจ้าก็เลย แต่ว่าขันที่ตั้งเรียงกันไว้นั่น ขันที่สองขันที่ขันที่สองว่าขันที่สองมันสิมีก้อน มันสิมีหลอดบักหลอดหนึ่งยาวคานี่แหละอังหลอด เป็นบักหลอดทองคำ
อืม
อยู่ขันที่สองแต่ว่าเป็นเป็นเป็นหลอดทองคำเป็นเป็นใยของ เป็นใยของไหม ผมก็ได้ว่า โอ้ในบักหลอดนั่นมีหยังน้อท่าน พันหยังมาท่านเพราะว่าพันของสูพัน พันของมีมีคาพันของมีคุณมาของสูงมาท่านเขาว่า
ครับ
ว้ยมันนี่สูงจังไดก็โสกันไปเนาะ โสกันไปว่าหาอาตมาเปิดเบิ่งได้บ่นี่ว่าท่านครับผมบอกเขาถามเขา อันได้ตัวเจ้าข้าเปิดเบิ่งลวดไว้ท่านเออวันนี้ ผมก็เลยเอาออกว่าพีเบิ่ง เอาออกว่าพีเบิ่งมันมันเขียนเลขศูนย์เจ็ดสี่แหม อยู่ในยืน
เห็นเห็นตัวเลขเลยบ่อาจารย์
เห็นตัวเลขในกระดาษน่ะที่เขาบอกเปิดเบิ่ง
อืม
เออเขาว่ามันเป็นของมีโชคอยู่ในหัน แล้วว่าบ่ได้ว่ารหัสเงินรหัสคำด้วยบาดนี่
บอกว่าแต่ว่าเปิดเข้าไปเห็นตัวเลขโลด
เปิดออกไปเปิดดึงออกเบิ่งเห็นพี่ออกเบิ่งเห็นตัวเลข ศูนย์เจ็ดสี่แต่ว่ามันคือมันบอกเขาน้อยสี่ศูนย์กับเจ็ดกับสี่เจ็ดไหม
โอ้ก็บ่เป็นหยัง
โอ้ ยยังว่าห่วย พระเจ้าคือว่าชุ่มพระเจ้าโทรมาเอาหาน้อยคือฝันแม่นแท้ฝันไว้นี่ได้บ่ฝันเลยเมื่อคืนนี้
อืม <chuckles>
เสียแต่กันฝันอยู่นี่มันจะได้นอนบ่วะ
ครับ
เออ มันก็ออก
ถ้าแต่ฝันนี่บ่ได้นอนนี่ติอาจารย์
แม่นบ้านนี่ตื่นน้ำมื้อเช้ามาตีสามเลยรอหาเปิดไฟตามตามตามกันเรื่องผมเหรอพ่อ อืม รอหาเปิดไฟบาดไปเปิดหลอดพูนทางกุดไปกุดพุ่น ทางไปกุดจาน จานนั่งพุ่น
ครับครับ
ไปยืนนู่นขี่กันอันอุทัยเทวีโตบักน้อยเต้นมาต่ำขาเปะหลุดวัวเฉดือดว่าเป็นงู
<chuckles>
เต้นมาเหยียบอยู่ขาเนี่ย
ครับ
วันนี้จับเบิ้งเพิ่นเห็นเลขเกตสี่ไอ้เลขสี่เกตนี่ไหม เงาโตงามงามเลขสี่เกตไหม
เอา ไปตรงกับเลขอันฝันตัวนั้น
ไปตรงกับเลขฝันเอา อุทัยเทวีกับพระอินทร์กับเทวดา
อืม
แต่ว่าเขาเจ้าว่าเจ้าว่าเจ้าไปเจ้าไปเห็นหยังขึ้นปล่อยมันตัวหนาวก็รอ เราลูกเปิดไฟแม่แต่ว่าโอ้ดอม คักอีหลีมันขึ้นมันออกคักอีหลีตรงเป๊ะเลย สองตัวเลยโอ้บ่เป็นหนังเขาก็ใส่เลขไงได้คือเขา
ครับ
เออ ว่านี่แหละความฝันฟังเราพิพิจารณาเบิ่งเนาะฝันก็คือฝันนี่เนาะ
มันบ่ได้ตีตัวอาจารย์ตัวนี้
เฮ้ย
บ่ได้แปลยากตัวนี้
ไปแปลไปใส่
มันออกมาตรงๆเลยตัวนี้เนาะ
เออ เนี่ย
ศูนย์สี่เจ็ดที่อาจารย์ป้าด
แม่นศูนย์สี่เจ็ดเลขฝันนี่ศูนย์สี่เจ็ดเลขได้ทีวีสี่เจ็ดเนี่ย
อืมบัดนี้อาจารย์จับเป็นล่างบ่ครับสี่เจ็ด
ก็สิ มันก็บ่แม่นโค้งสุดท้ายฟังเบิ่งก่อน
ครับเดี๋ยวฟังมันกันเนาะ
เฮาเอาเฮาไปเรื่อยๆเบิ่งก่อนมันก็สิ ฝันนี่ก็สิบ่เกินนี่ก็มื้อสุดท้ายดอกเพราะว่าเคยฝันซ้ำนั่น เออ
นี่แต่น้อยๆแข็งๆที่
วิตอนน้อยๆกันแค่ <laughs> เออ ผมว่านะ ว่าโอ้เนาะขอบบุญขอบคุณเจ๊แจ๋วเนาะมันซื้อหลอดไฟมาให้ติดหลาย
บ่
เออเพิ่นซื้อหลอดไฟมาให้ติดหลายติดไปฮอดศาลาใหญ่พุ่นล่ะดิ
โอ้
โอ้มีแต่หลอดใหญ่ๆเลย จางปางเลยยามขึ้น เออแจ้งจางปางเลยยามขึ้น
แสงสว่างไสวตัวขนาดอาจารย์เดียวนี่
ครับแสงสว่างไสวแล้วครับซึ่งใหญ่
โอ้โหโหโหโอ้
โอ ซึ่งใหญ่ก็ได้แล้วบาดนี้
อนุโมทนาบุญน้ำเพิ่นเนาะ
เออเพิ่นมายามมือนั้นเพิ่นซื้อมาฝาก ติดไปฮอดศาลาแล้วล่ะก็ได้ยินข่าวว่าแม่ไร่เพิ่นสิมาบวชหลานบ่คือจังได
ลูกสาวลูกชายเพิ่นแล้วครับ
ลูกสาวลูกชายเพิ่นสิมาบวชบาอยู่นี่เนาะเพราะว่าบ่งให้โชคเพิ่นอยู่นี่เนาะภูมิ
ลูกสาวแต่เป็นลูกชาย
เออภูมิเพิ่นอยู่นี่เนาะเพิ่นสิไปวัดใดเพิ่นก็เรียกไปบ่ได้เนาะ
ครับ ครับ
เพราะว่าภูมิเพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็ต้องมาอยู่นี่ว่าซั่น ยามมื้อแลงยามมื้อแลงวันที่ที่แปด มีหมอลำซิ่งบ่ ยามมื้อเช้าวันอันตอน
เพิ่นแจ้งอาจารย์ว่างได้ขนาดอาจารย์
เออวันมื้อแลงวันที่แปดนี่หมอลำซิ่ง
โอ้พี่น้องครับ
เออก็บ่ซิ่งใหญ่ดอกตามเขาเจ้าหั่นละ
ครับก็ตามอัตภาพแล้วเนาะครับก็ถือว่าสุดยอด
<laughs> เออบาดนี้ วันที่วันที่เก้าอั่นหมอลำแค้นว่ะ
ที่เก้าหมอลำแค้นติครับ
เอ้ยสิม่วนนี่เนาะหมอลำแค้นเนาะ
ครับ
เออ
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ของน้องมิ้นก็อย่าลืมเด้อครับ
แม่น
มารวมกินรวมท่านมารวม
อืม
งาน บวชของน้องมิ้นเนาะ
แม่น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 
มารวมกินรวมท่านนี่แหละก็สิเป็น
เออก็ไป ทำ
มีหมอลำมาฟังหมอลำเนาะอาจารย์เนาะ
เออฟังได้ส่ำใดก็ฟังเนาะต่างผู้ใดมีโรงทานได้เฮ็ดโรงทานมาก็ได้เนาะ
ครับ
โอ้ยเป็นบุญเป็นกุศลได้หลายเด้อ ผู้ใดจะเฮ็ดโรงทานเฮ็ดโรงทานมานำก็ได้บ่เป็นหยังมี
ก็สิ
แต่ก็น้ำกินมื้อนี่ล่ะพอเนาะแม่นบ่
พี่น้องเพิ่นก็สิมาพอสมควรอยู่เด้เนาะ
เออมาพอสมควรอยู่ เออผู้ใดก็ ก็โชคก็หมานนำเล่าเนาะ
ครับ
โชคก็หมานนำน้องมิ้นเพิ่นก็จากนั้นเพิ่นก็ เออมา ซอยเพิ่นก็ได้เออเอาน้ำกิน หรือว่ากับข้าวเนาะเพิ่นอยู่ทางไกลเพิ่นสิจักสิเอามาจั่งใด
ครับเพิ่นคักอยู่เด้แม่ไล่งวดที่ผ่านมาก็เจ็ดศูนย์ตรงๆเนาะเลขแม่ไล่ก็ได้
เออแม่นแม่น
ปู่ศรีสุโธ
เออ
น้องมิ้นก็ให้ ศูนย์หนึ่งเก้าน้องมิ้นก็เว้าอยู่ตลอดเวลาว่าให้กลับหัวเอาเด้อเก้ากับหกเป็นเลขตัวเดียวกัน
เออ เออ แม่นแม่น
ผู้ใดหมุนขึ้นหมุนลงก็ได้เลยล่ะครับเต็มเต็ม
แม่นแม่น อืม
ถ้าบ่มันเลขตัวเก่านี่ห่วย บ่ว่าแล้วเนาะอาจารย์คนก็สิ
<laughs> โอ้
บึ้มบั้มคักอยู่นะ
แม่นๆๆอืมของอาตมาก็มีเขาเจ้าโชคหมานนำแหน่เล็กน้อยอยู่ดอก
อืม
เออพอได้ค่าน้ำมันรถบิณฑบาต
ครับ
รถคันใหญ่ก็ห้าง <laughs> ห้างอีกแล้วโอ้ยเขาต้องโรงพยาบาลรถคันใหญ่ก็ได้
เนาะ
จ้าคิดว่าจังไงเที่ยวเขาต้องโรงพยาบาลไวๆอยู่
เขารถเอิ้นรถกับเขาโรงพยาบาลอยู่เรื่อยติอาจารย์
ได้มาก็จังซี่ล่ะอันไปได้มาแล้วก็ไปได้มาแล้วก็ไปปัจจัยก็ได้
ครับ
เออมันก็สิ่งประกอบมันก็หลายอย่างซั่วเฮาสิไปสิมาได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เออก็เป็นบุญเป็นกุศลอยู่ดอกเออญาติโยมเพิ่นอยากมาเฮ็ดบุญก็มา
ครับ
เอออยากช่วยอาจารย์ซ่อมรถเติมน้ำมันรถบิณฑบาตก็มาเพิ่นสิเฮ็ดเอาเพิ่นสิเฮ็ดบุญมื้อนั้น
อาจารย์ฝันไว้ยังไงก็อาจารย์เนี่ยครับผม
ฝันว่าฝันว่าเห็นบันไดเห็นบันไดลงมาได้ทั้งฟ้าบันไดแก้วบันไดเพชรยมณีแล้วเห็นผู้ผู้ชายกับผู้หญิงย่างนำกันรวยรวยรวยลงมาว่านี่ก็เลยนั่งท้วงอยู่ว่าบันไดบ่มีบ่มีขั้นบ่มีเสาบ่มีหยังมันคือบ่ฟัดซั่นเด้ผมว่า
อ
เออื
ม
มันคือบ่ฟัดมันคือบ่โยนเขาเจ้าก็ย่างลงมาเสยสุดเขาเจ้าประดับประดับประดับเพชรประดับประดับยมณี
เดี๋ยวยุบยุบไปติ
เหลี่ยมยุบยุบอยู่ใส่ลงมานั่นอุ้มขัน
ครับ
บางหน่วยกับผู้หญิงอุ้มบางหน่วยกับผู้ชายอุ้มนะในขันนั่นมีแต่เพชรนิลจินดากับเงินเจ้าลงมาก็เลยเจ้าก็เลยลงมาหาอยู่กุฏนี่ก็เป็นเดินบ่มีกุฏแบบนี้เออเป็นหม่องนั่งดีดีเขาเจ้าก็ขันตั้งมาฮอดเขาเจ้าขันตั้งเรียงกันไว้เขาเจ้านั่งลงเขาเจ้าก็กราบก็เลยถามเขาเจ้าว่าพวกเจ้ามาแต่ไสน้อโยมคือมีแต่ผู้ใส่ชุดงามๆนั่งพรมเออเขาเจ้าว่าเขาเจ้ามาแต่ทั้งมาแต่เบียงสูงอยู่สูงเป็นเป็นพระอินทร์เป็นเทพมาท่าน
เพิ่นว่าน่ะ
เพิ่นว่าน่ะบัดนี้เป็นพระอินทร์เป็นเทพเจ้าข้าเจ้าครับว่าท่านนั่นลงมายามพระอาจารย์ว่าท่านบัดนี้ก็เลยบัดนี้ก็เลยไปเลี้ยวไปเห็นบักหลอดเลี้ยวไปเห็นก้อนอยู่ในขันหน่วยที่สองเนี่ยเหลี่ยมยุบยุบโยนอิหยังน้ออยู่ในขันนั่นคือเหลี่ยมดีแท้เพราะว่าเป็นเป็นอิหยังก็เขาว่าเป็นขันเป็นอันนี้เป็นเป็นหลอดน้ำโชคหลอดน้ำไส้ว่าท่านเป็นหลอดน้ำโชคหลอดหลอดน้ำไส้มหาโชค
คนซุมนั้นเว้าวันน่ะไป
เออหลอดมหาโชคว่าท่านบัดนี้คันเป็นจังซั่นอาตมาขอเปิดเบิ่งได้บ่เขาเลยว่าโอ้ยเปิดเบิ่งโลดบ่เป็นหยังดอกเจ้าข้าว่าซั่นบัดนี้ผมก็เลยเปิดเบิ่งเปิดเบิ่งมันไปเห็นตัวเลข สี่ไอ้ศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ด
แม่นอยู่ในบักหลอนน่ะในผ้าในผ้าในผ้าไหมเคียบท้องน่ะ
ครับ ตัวแดงบ่อาจารย์
มันก็ตัวแดง
แดงจึงครึ่งหรือบ่งวดนี่
แม่นเห็นตัวแดงแต่ว่าตัวแดงไอ้พิจารณาเบิ่งซับเนี่ยล่ะ
ศูนย์สี่เจ็ด เออให้เพิ่นตัดเอา อืม
<laughs> โอ้ยบ่ได้ตัดแต่หลายดิ ร้อยคนนี่สิมีอยู่ประมาณเก้าสิบเก้าสิบหกเก้าสิบเจ็ดคนเหมือนนี้โทรมาว่าบ่ได้ตัด
ครับ ครับพี่น้องก็ตัดน้ำเด้อครับ
เออแม่น
ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด
แม่น
สี่เจ็ดเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นเลขบ่ได้ไปไกลจากนี้ดอกพักนี่
ครับสี่เจ็ดมันมีอยู่แล้วเพราะสี่เจ็ดนี่เลขอุทัยทีวีเตียอาจารย์เนี่ย
ได้ไปบ้านนี่ตื่นขึ้นมาตีสาม อ้าวนานพ่อละ <laughs> ตื่นขึ้นมาตีสาม
อืม
เลยไปรอเปิดไฟคือซุมื้อผมก็เปิดน้ำมื้อเช้ามาเปิดมันห่วงเบิดวัดนะ เปิดไปเปิดไปไปเปิดพูนทางบนนั่นอุทัยเทวีเต้นมาข้างหลังตีนบบหลด ได้จับขึ้นมาเบิ่งว่าเห็นสี่เกตแหม
สี่เจ็ดตัวเดียวโค้โล
โอ ย ผมว่ากูจะเห็นเสกูเห็นตัวใหม่เนี่ยกูก็บ่เห็นน้อยเห็นตัวตัวเดียวนี่ล่ะว่าซั่นดอกผมว่าให้
อืม
ว่าได้เทวีก็เห็นตัวเดียวโหได้เห็นตัวใหม่เนี่ยก็บ่ว่าซั่นดอกเออ สี่สี่เกตเออ
ปาดมันก็คักแล้วตัวอาจารย์
ว่าโอ้
โคโล ถ่ายคลิปเด้อครับพี่น้องครับ ตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์วัดดงนาเพลินครับเป็นเลขนิมิต เลขนิมิตตองวดครับ ศูนย์สี่เจ็ด ตัดออกมาก็มีศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดครับ แล้วก็มีเลขน้องแมวครับหกแปดครับ เม็ดเดียวครับ เพราะว่าสิเป็นเลขน้องแมวเลขฝันเลขอุทัยเทวี เม็ดเดียวเด้อครับ แต่ว่าให้เฮาไปตัดเอาครับ ถ่ายคลิปแล้วก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ให้พี่น้องไปวิเคราะห์เบิงมักชอบไปจังนำไปลงทุนครับ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับให้วิเคราะห์ให้ดีๆก่อนที่พี่น้องจะเอา ไปลงทุนครับขัดบ่มักก็เลื่อนผ่านครับ ถ่ายคลิปแล้วก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนครับให้รวยๆเฮงๆครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อครับโชคดีครับสวัสดีครับ